ดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach เอ็น แอล พี นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจ้าของลายมือนี้ที่ให้มาเป็นวิทยาทานนะคะ ค่ะ จากตรงนี้ด้านมือด้านซ้ายนะคะ เราจะเห็นว่าชีวิตเส้นชีวิตยาวนะ แสดงว่าเป็นผู้ที่มีอายุยืน แล้วก็เส้นวาสนาขึ้นจากเส้นชีวิตก็ทำทำสร้างฐานะด้วยตัวเอง แล้วก็ยาวยาวยาวมาถึงเนินเสานะคะ เป็นเส้นวาสนาที่ยาวมากแล้วก็ชัดเจน แสดงว่าท่านผู้นี้มีหลักทรัพย์มั่นคง แต่การทำงานการที่สร้างฐานะนั้นก็ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเส้นยาวมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเส้นสมองนะคะ เส้นสมองก็มาอยู่ตรงเส้น ติดเส้นชีวิต แล้วก็มาอยู่ตรงเนิน เรียกเนินอังคาร ที่ราบอังคาร ก็แสดงว่าก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ทำงานตามที่คุณพ่อคุณแม่ได้ ได้บอกไว้ ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะไม่ชอบ แต่ก็ได้ทำงานตามที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ก็เลยทำตามนะคะ แล้วก็ท่านก็มีเส้นชีวิต เอ่อ โทษทีค่ะ มีเส้นช่วยชีวิตหรือเส้นอังคาร แสดงว่ามีบุคคลช่วยเหลือ ยามคับขันต่างๆนานาก็จะมีคนที่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ยังมีเส้นกากบาทในกลางฝ่ามือตรงนี้นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะ นี่มีเส้นกากบาทนี่ค่ะ กลางฝ่ามือ แสดงว่ามีซิกเซนส์สัมผัส มี มีสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วว่าเวลามีทำงานอะไรนั้นก็จะมีบุคคลช่วยเหลือ อาจจะเป็นบุคคลธรรมดา หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือตัวเขานะคะ ตรงนี้ค่ะนี่เส้นชีวิตนะ นี่เส้นช่วยชีวิต คือเส้นอังคาร เส้นผู้ช่วยเหลือ แล้วก็มีเส้น ขอ ขอว่าชัดเจนนะ นี่ค่ะ เส้น อ่า เส้นวาสนายาวมากเลยนะคะ และ เอ่อ ท่านผู้นี้ก็จะให้การช่วยเหลือเกื้อกูล อ่า คนรอบข้างนะคะ ดูจากเส้นเนินพระหัตถ์นะคะ เนินพระหัตถ์ เส้นใจอยู่จาก เอ่อ มาถึงเนินพระหัตถ์แล้วในเนินพระหัตถ์นี้ก็จะมีเส้นนะ เส้นกากบาท ซึ่งเป็นเส้นที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีคนนับหน้าถือตา และช่วยเหลือ อ่า มีเส้นมันนี่ไลน์ มันนี่ไลน์ก็แสดงว่าได้รับเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ อาจจะเป็นจากด้านธุรกิจการงาน ว่าเส้นสมองให้ชัดนิดนึงนะคะ และมีเส้น นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีเส้นพุทธค่ะ ยาวมาถึงด้านการเจรจาการค้าขาย การที่ทำธุรกิจได้ดีนะคะ เดี๋ยวขอสังเกต สังเกตเส้นการเงินนะ เส้นการเงินตรงนะคะ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง แสดงว่าการงานการเงินได้มาแบบ เรียกว่าได้หลายทาง ไม่ใช่ทำธุรกิจทางเดียวนะคะ เราก็มีเส้นตรงนี้ คล้ายๆเส้นวีนัส คล้ายๆเส้นวีนัส ดูแล้วเป็นเส้นที่ ร่วงรู้จิตใจบุคคลอื่น การคุย การคุย การคุยกับคนที่อยู่ตรงหน้าจะสามารถ ร่วงรู้จิตใจเขา แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นคนที่เกรงใจ ลักษณะลายมือท่านนี้เป็นคนเกรงใจผู้อื่นนะคะ ลักษณะจะเกรงใจ แล้วก็มีรูปนี่นะปลาตะเพียน แสดงว่าเป็นคนที่ทำมาค้าคล่อง แต่มีไฝตรงนี้เป็นจุดไฝ ก็ให้ควรระมัดระวัง เกี่ยวกับการเจรจาค้าขาย การติดต่อหรือเอกสารสัญญา ให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ดูให้ดีนะคะ ดูสัญญาดูเอกสารดูหรืออาจจะมี บุคคลที่เข้าหุ้นด้วยกับเราอาจจะไม่ไม่ค่อยจะซื่อสัตย์นักนะคะ ก็ดูดูอย่าไว้ใจคนอื่นมาก อย่าไว้ใจลูกน้องมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ธุรกิจเราเสียหายได้ ลักษณะนิ้วก็แยกจากกัน แสดงว่าชอบเป็นความอิสระ มาดูด้านฝา ด้านมือขวาบ้างนะคะ ทางด้านมือขวา ก็มีเส้นลักษณะ เส้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นชีวิต ชีวิต ตรงนี้เป็นเส้นสมอง อ่ะ แล้วก็เส้นชีวิตมาลักษณะนี้ แล้วก็มีเส้นวาสนาขึ้นไป เส้นข้างใน ข้างในเส้นชีวิต เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว มีหลักทรัพย์ แล้วก็มีสมองที่ฉลาดเฉลียว สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็มีเส้นพุทธขึ้นมา ก็มีการที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็จะเจอปัญหาอุปสรรคบ้าง คือจะช่วยเหลือ ช่วยเหลือครอบครัว เอาปัญหาของครอบครัวมาเป็นปัญหาของตัว จะมีเส้นอุปสรรคตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นลักษณะนี้ เป็นเส้นขวาง ก็แสดงว่ามีปัญหาอุปสรรคกับ เอ่อ ในครอบครัวนะคะ แต่ถามว่ามีความสุขไหม บุคคลท่านนี้มีความสุขมาก แต่ว่าทุกข์เพราะนำ นำเรื่องของคนอื่นมาเอาใจใส่ มาเป็นธุระ มาเป็นปัญหา เพราะว่าเป็นคนที่ ใจอ่อน ขี้สงสารคน แล้วก็คิดถึงผู้อื่นเสมอนะคะ สังเกตได้จากเส้นใจ เส้นใจนี้มาอยู่บนเนินพระหัตถ์นะคะ ก็คิดถึงคนอื่น แล้วก็มีเส้นปัญหาเส้นอุปสรรคต่างๆนานา มีเส้นมันนี่ลาย ก็มีเงิน มีเงินมีทองเข้ามาไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีเส้นการเงินเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แสดงว่าเงินทองเยอะแยะนะคะ มีเงินมีทองมากมายจากน้ำพักน้ำแรงที่สร้างมา แล้วก็จากมรดก ได้รับมรดกด้วย เพราะตรงนี้เป็น ตรงเนินเนปจูนเนี่ยเป็นดอกจันนะคะ ได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ เอ่อ เส้น ตรงเสาเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้ เป็นคนที่ ถ้าทำบัญชีก็เป็นนักบัญชี นักจดบันทึก แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบความเป็นอิสระไม่ขึ้นกับใคร แล้วก็ค่อนข้างที่จะชอบเดินทางนะคะไม่อยู่กับที่นะคะ ไม่อยู่กับที่ เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนมีความสุข แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญทำทาน ในบั้นปลายชีวิตก็มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เจ้าของลายมือนี้มีความสุขความเจริญ หวังสิ่งใดได้สมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็เก็บเงินเก็บทองไว้ อย่าช่วยเหลือคนอื่นเยอะ ให้คิดถึงตัวเองบ้างนะ ให้ดูแลสุขภาพ ดูแลโรคกระดูก แล้วก็โรคสายตานะคะ ตอนนี้ท่านคนนี้อายุน่ะมาตกตรง เกือบลืมบอกไปนะคะ ตกสังคมตกสหัชชะ อายุมาสู่อยู่ส่วนส่วนนี้นะ เพราะนั้นก็จะ มีสหัชชะมีเพื่อน แล้วก็เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม รักพวกพ้องรักเพื่อน แล้วก็เดือนนะฮะ เดือนก็มาตกนิ้วนี้นิ้วกลางนะฮะ เดือนเกิดของท่าน เดือนจรก็มาตกตรงนิ้วกลางก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ปีนี้มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาธุรกิจก็ไปได้ดี ธุรกิจไปได้ดีอยู่ที่การเจรจาของเจ้าของลายมือนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ทัก ไลน์แอดอาจารย์นันจะได้ ในราคาพิเศษ คอร์สไหนก็ได้ใน สิบสอง รายวิชาที่เห็นนี้นะคะ สนใจดูเลขเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐานดูลายมือ ทักมาได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องอาจารย์นันมีสมาชิกพิเศษเพียงเดือนละ แปดสิบ บาท ท่านก็จะได้รับความรู้ เอ็น แอล พี และ Mindset กดสมัครได้เลยค่ะ